ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกๆท่านเด้อค่ะ เด้อมื้อนี้มาตามน้องกุมาร งวดที่แล้วให้หกหกหกสองว่าซั่น ไปหยิบลอตเตอรี่คันแม่นออกเลขล่างนี่สิได้หลายว่าซั่น มาอยู่เด้รอบก่อนน่ะมาแล้วเพิ่นปิดร้านพอดีแอดมาสองมื้อเพิ่นปิดสองมื้อก็เลยบ่ได้มาฝาก เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้ก็มาตามใหม่เนาะค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวพร้อมบรรยากาศช่วง เช้าๆแหน่คนบ่หลายเนาะ เที่ยงมานี่เพิ่นสิบ่ว่างหรือคนสิหลาย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด Subscribe ทางช่องนำแหน่เด้อค่ะ
ไปพูดคุยนะครับ
ค่ะ
แนวทางนะครับว่า
เอาเพิ่นขายของอยู่เราก็เว้าไปนำขายของไปนำ
ได้
โอ้ยนี่เด็กกุมาร
ให้เลย จะเขียนแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไป
<laughs> เพิ่นมาให้
รับชมรับฟังเนาะ
หกหกบอกว่างั้น
ไป
เดี๋ยวขอถ่ายรูปกุมารหน่อย
มาเขียนใส่มือเลยนะฮะ เข้าไป
อืม สิอยู่ในตู้เนาะ กุมารก็ได้ เดี๋ยวมาถามเจแล้ว
ครับสวัสดีครับ
งวดที่แล้วให้คักบ่
เสียสวัสดีเสีย
<laughs> มาคืออยากมาหาอยู่เด้ข้อยสิไปเอาโชคนำกุมารก็น่าว่าซั่น
มันมากกับที่ถือ
เอาได้ยิน
มาก็สิถูกแล้ว
ได้ยินว่าไปหาซื้อหกสองทั่วนครพนมเลย
ครับ
ได้หกหกสอง
ได้
ฮะได้ตัวไหน
หาหกไป
หกหกหกสอง
ได้หกสอง
หกหกสอง
อืม
ถ้าถ้าออกเลขล่างนี่ถูกใช่ไหม
ออกทางใน
ใช่
ลอตเตอรี่
เงินเลยครับผม
โอ้
เพราะว่าเพราะว่า
ไปเอามาจากไหนครับ
เพราะว่ามาเขียนมาเขียนใส่มือ
นี่แหละ
เออ
อ่าหลาน
เออ
อ่าลูกของพี่ที่มาทำงานด้วย
ครับ
เออ
มาทำงานช่วยที่นี่
โอ
บอกว่าไปเขียน้ใส่มือให้เจ็ดสอง
ครับ
เลยขอจุดธูปว่าเออถ้าเป็นตัวเดียวกันขอให้เป็นตัวเดียวกันนะน้องเลยให้แค่เลขหก
เออ เออ
ตัวเดียว
ได้เลขหกตัวเดียว
<laughs> ก็คือว่าจับใส่กัน
กุมารเนี่ยนะ
จับใส่กันแต่ว่าเขียนซื้อลอตเตอรี่จ้ะ
โอ้
ครับ
มัน
หนูเน้น
เออ
หาหกไปผมไปเที่ยวนครพนมก่อน
ลอตเตอรี่
ไปเที่ยวนคร
ปาด
ไปเที่ยวนครพนมด้วย
ผมถึงว่ามาผิดร้าน
ใช่ปิดใส่วันหวยออกเลย
มาสอง อันเป็นเป็นคือจังน้องเอิ้นมาแบบถามเราแหม่
เออคุมมา
อยากไปกินก๋วยเตี๋ยว เอ้าทำไมอยากไปกิน อยากไปนักเดี๋ยวพาไปว่าซั่นมาฮอดปิดร้านซ้ำ
จ้า
บัดนี้มื้ออื่นมาอยากมาอีก อยากกินอีกแล้วก๋วยเตี๋ยวว่าซั่น
ปิดสองวันใช่ไหม
ปิดสองวันเลยค่ะ
เออ พ่อเพิ่นอัน
ไปสองวันเลย
คันมาสิถูกเนาะ
วันออกพรรษาด้วย
โอ
โอ
สิบเจ็ดส้องวัน
้ คือน้องมาเขียน
ก็เลยพาน้องไปทำบุญ
อืม
ปาดไปเขียนใส่อันมือนี่เพิ่นมาบ่ล่ะผู้น่ะนะ
ค่ะ
คนไปวัด
ผู้ผู้เขียนใส่มือน่ะ
ไปวัดน้องไปวัด น้องไปลงท่านอยู่ น้องไปลงทาน
พ่อ <laughs>
ก็คือ
ว่าแต่ผู้ใดมาทำงานนี่เราสินำโลดเด้
ใส่มือนะครับ
จ้าแมนแฮงอวบๆตุ๊ปูตาหักนะน้องแฮงมาก
โอ
อ๋อ้
ชอบคนอวบๆ
จ้าเข้าฝันพี่เขาด้วยว่าอยากกินขนมจีบก็ได้ซื้อขนมจีบมาให้กิน
อ๋อ
ป
ครับเมื่อวาน
ค่ะ
าด
ใช่ค่ะเมื่อวานได้กินขนมจีบ
อืม เมื่อวานได้กินขนมจีบ
อืม เพิ่นมาให้ต่องวดไปหลางวดนี่
ฝันไหมครับ
ยังยังค่ะยังไม่ฝันอะไรเลย
โอ้
อืม
ชอบจะมานั่นแหละใกล้ๆวันหวยออก
ใกล้ๆวันหวย
อ
ใช่ค่ะ
ออกเนาะ
ืม
รอดูอีกทีนึงแล้วก็จะจุดธูปขอน้องอีก
ถาม ถามน้องออมรอบพี่สาวคนที่ไปเล่นผู้ใหญ่ผู้ยัง
เออมัก
ไปเล่นกับพี่เขาบ่อย
อ่า
ว่า
เพราะว่าชอบไปเล่น
ฝันแล้วบ่เอื้อย
ฝันบ้านฝัน
ลูกสาวคน
แต่
หลายมือแล้ว
นั่นเราฝันน่ะ
เอา
ไม่คิดฮอดเอี้ยเพิ่นมา
เออ
เอาเดี๋ยว
อันเอี้ยเพิ่นไปปทุม
ไหนฟังก่อน
ฝัน ฝันว่าจังใดก็เอาเอา
อันไปส่วนแม่แม่แม่ไปโรงเรียนเอี้ยว่าซั่นว่า
เออ
เออ
ไปหาเอี้ยไปหาเอี้ยเอาเอี้ยไปปทุมแม่เอี้ยบ่ได้อยู่โรงเรียน
เออเออ
ในฝันน่ะนะน้อยๆอ้วนๆไข่ตุ๊กปุ๊ก
โอ้
ครับ
ส่วนไปใส่เกาะ
จูงแขนมาข้างกันซอยธนาคารกรุงเทพสิไปซื้อ
วางมีดก่อนก็ได้
จะไปซื้อขนมจีบซาลาเปาอยู่หน้าโรงเรียนเอี้ยว่าซั่นว่า
เออเออ
เออ
อยากกิน
ก็เลยว่าเอาเอี้ยบ่อยู่สิไปจังไดไปพาลาไปว่าซั่นก็เลยพามามาย่างบูน้ำมา
เออ
ย่างบูน้ำมาเอ้ามันเปียกกระดอกกระเดียว่าซั่นถอดส่งออกแม่เช็ดหำให้ผมแน่ว่าซั่นว่า
<laughs> ว้ายสิบ่มาอั่นถามมันเป็นหยังอ่ะ
บ่รู้
บ่รู้เป็นศูนย์บอก
ภาคนี้บ่รู้
เด็กน้อยสิบ่สิบสองบ่
หาหนึ่งบ่หำหา
ห้าหนึ่งบ่เนาะ
หำหา
หนึ่ง เด็กน้อยเด้อย่าลืมว่าเด็กน้อยเด้
เล็กน้อยก็หนึ่งเนาะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เออหนึ่ง
บ่รู้
หนึ่งศูนย์
มันตีหำให้ข่อยเสียดหำมันเนาะข่อยก็บายหำมันเนาะ
อืม
ฝันน่ะ
เออ
เออ
อีกเรื่อง
สิบ่หาอันหาหนึ่งบ่
จังว่าแต่ว่าอันเปียกเมิดน้ำส่งน้ำหยังเอาสิไปเอาเสียผ้าใส่มาเปลี่ยนยางกับว่าท่านในหอดหน้าโรงเรียนอยู่ว่าซั่นผู้แม่ว่า
เอามือเอามือบาย เออ
เออ
เลยสะเดือดตื่นเปียกเมิดเลยนะเพิ่นนั่นน่ะ
คันคอยฝันจังซี่แต่ใดมันออกสิบห้าคันฝันเห็นจังซี่น่ะของเด็กน้อยสี่โจโลน่ะออกสิบห้าโลด
แม่น
อื
ได้ได้บ่ายของเขาพุ่นเด้
ม
มือก็เป็นหาแม่นบ่
ครับ
เออเอามือบ่ายเอามือเซ็ตออก
อ
แก้ส่ง
อืมื
ม
เขาแล้วเอามือเซ็ตออก
ครับ
นั่นนี่ล่ะเพิ่นนำเอื้อยเพิ่น
ทางบ้าน ทางบ้านได้ไปฮอดหน้าโรงเรียนเอี่ยดอก
เออ
แม่ได้ว่าเอี่ยบ่อยู่เอี่ยไปปทุมแม่สิไปจังไดเอี่ยบ่ได้ไปโรงเรียนว่าซั่นว่าในฝันนั่นน่ะ
ครับโอ
ผู้นั่นน่ะเป็นลูกสาวเจนบ่
้ในฝัน
แม่นจ้ะ
ลูกสาวค่ะ
อ
มาเล่นน้ำอืยู่นี่แหละมาซอยงานเราคนมักย่างกินขนมนะขนม
ม งวด
งวด
เฮีย
เออ
ว่าหันน่ะแม่
งวดบ่
อ่า
นอนตื่นขึ้นแม่แม่จักผมหนูไปเล่นกับเด็กน้อยทางใดเด็กน้อยมีแต่เด็กน้อยผู้ชายเต็มอยู่
อืม
อัน
เออ
มันละดึงแขนหนูไปไปทั่วทีปทั่วแดนมันละเขียนใส่กระดาษให้หนูแม่มันน่ะให้หนูกำไว้ว่าซั่นว่า
เออ
เออเขียนกันใส่กระดาษตัวใด
มาฮอดเรือนแล้วหนูเลยมาเปิดเบิ่งแม่มันเป็นเลขสองเอ้ยมันเป็นเลขเจ็ดสองแม่ว่าซั่นว่า
โอ
ตื่นมายามมื้อเช้าเลยว่าเอ้าคันแม่นน้องสิให้อีหลีหั้นไปจุดธูปเบิ่งดูให้มันเป็นตัวเดียวกันแม่เลยว่าจั่งซี้
้ อืม
อืม
เลยไปจุดธูปจุดแล้วก็พากันหัวขวนกันให้หกตัวเดียว
โอ้
แม่ก็เลยว่าเอ้า
ยหกเจ็ดสอง
เจ็ดน่ะมัน ให้ลงเป็นหกก็เลยว่าจั่งซี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นจั่งซี้
อืม เออ
เออบอกกับไอ้เบลไอ้เบลอันเมียฝรั่งไอ้เบลก็ซื้อลอตเตอรี่หกสองตั้งว่าสี่ห้าใบ
โอ
อันอย่าลืมเด้อล่ะอันเจ็ดสองนำนำอีกงวดนี้พอเพิ่นไปเขียนใส่
้
แม่
กระดาษให้คัก
ไปคู่งวดว่าหัน
อ
โอื้
ม
ใส่
ให้เลขหกตัวเดียว
ใส่กล่อง ใส่กล่อง
ฮะ
หันมาเบิ่งแหน่
ให้เลขหกตัวเดียวงวดว่าหัน
โอ
ตัว้เดียวแคนแคน
เอา
อืม
แม่นบ่ปกติเขาสิได้สามตัวเนาะ
อืม
เออ
อันนี้ให้เลขหกตัวเดียว
เย่เพิ่นเป็นผู้จุดนี่น่ะนะ
ลูกตัวเดียว
แม่ก็เลยว่าอัน
อืม
อืม
นั่งนั่งให้มาแล้วเด้สองตัวก็หก
อืม
สองหกเจ็ดเจ็ดหก
อืม ได้ไปซื้อลอตเตอรี่
ก็ขึ้นก็ลงเอาส่วนใหญ่เพิ่นจะบ่ให้ตรงๆจังซี่นะเพิ่นจะให้ขึ้นให้ลงเอา
ค่ะ
ค่ะงวดนี้ก็อย่าลืมอันที่เพิ่นอิหยังก็ที่เพิ่นฝันว่าไปจับหำบ่
อันงวดที่ว่าอันออกอีหยังฮะ
อืม
ห้าเก้า
อืม
ห้าเก้ากับจุดธูปได้หาศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
แม่นจ้ะแต่บ่ได้มีพากันซื้อมื้อนั้นลูกค้าหลาย
โอ
อืม
เพราะว่ามั้กสิจุดมื้อเลขออกยามมื้อเช้า
เอาจุดอีกแน่เด้อสิมาเอา
จ้าแล้วมื้อนั้นสิสิจุดอีกยามมื้อเช้าตลอด
ส่วนมากน้องจะให้แบบเลขทูปอย่างนี้แหละครับเจ๊โอ้
ใช่ค่ะตอนนี้เลขธูปเข้าอยู่
โอ
อ
ซื้อขึ้
้
ืม
นซื้อลงก็ได้อยู่ใกล้เคียง
ครับ
ไม่
มากเลย
โอ
ปกติถ้าจุดธูปน่ะ
้
อ่า
จะให้หมดสามตัวนะ
เออ
เออ
ถ้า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 จะให้จริงๆจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเที่ยวที่หนูจุดน่ะ
สิถึก เออ
ได้แค่สองตัว
เออ
เออ
ก็ให้สองตัวก็คือสองตัวไปเลย
เออ
จะเป็นจังซี่ถ้าถ้าหนูกับน้องออมจุดสิเป็นจังซี่
ครับ
คนอื่นจุดคือไอ้เขียวจุดจังซี่กิ้งจุดจังซี่สิได้สามตัวบน
ได้สามตัว
อ
แต่ก็จะใกล้ขึ้นขึ้นลงลงเอา
ื ม ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้เท่าตีความฝันเป็นสิบห้า สิบห้าเนาะ
กับหนึ่งศูนย์
กับหนึ่งศูนย์เนาะเฮียเพิ่นว่าหนึ่งศูนย์
ไปว่ามันหนึ่งศูนย์เลยล่ะ
มาบอกหนูดอกเพราะหนูบ่บ่ซื้อเลข
อืม
แต่ว่า
อืม
หนึ่งศูนย์เนาะเฮียเนาะ
สิบอกให้ว่าให้คล้ายๆว่า
เรียนเรียน
เอาค่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันบาดนี้
บอกเอาให้มาบอก
ครับ
พิกัดหนองหานนะคะคันฝันจังซี่อันสิเป็นหนึ่งศูนย์ได้เต
คิดว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งเลยล่ะคำเนาะ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
คำสองขางไงหนึ่งศูนย์หนึ่งตัว
ฝันจังซี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ่ามัน
ค่ะ
มั่นใจเลยนะครับเฮีย
มันจะ
บอลลูคือกันครับ
ว่านํไปบอกอีหลาบ่ลูก
จ้ะ
อันน้องกุมารไปบอกว่าจังไดเว้าให้แม่ฟังแหน่
อันย่างไปทางใดบ่จ้ะนี่อันมันมีบักน้อยๆหนึ่งแล่นนำมาเอากระดาษมาใส่มือจ้ะ
เอากระดาษใส่มือกับ
แม่นจ้ะแล้ว
มีเลขบ่
มีอยู่จ้ะ
ตัวใดล่ะ
เจ็ดสองจ้ะ
เจ็ดสองโอ้ยนำไว้แน่เนาะนำไว้แน่เจ็ดสอง
โอ้ เอากู เด็กน้อยเอากระดาษมาใส่มือบ่ลูก
จ้ะ
อ
เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อเด็กหน่อยคือกันเออเจ็ดสองอ่าขอบคุณน้องมากนะคะ
ื ม อ่า เจ็ดสอง
ตามต่องวดเนาะค่ะ งวดที่แล้วมาอันเสียดายเนาะมาบ่พองวดที่แล้วก็ได้ งวดนี้ก็บ่ให้พลาดนะคะไก่มือเพิ่นสิฟันธงให้อีก มีผู้เขาฝันใหม่อีกแล้วพี่น้อง เพิ่นพ่อเด็กน้อยคือกันอ้วนจ้ำม่ำเนาะค่ะเพิ่นมักหุ่นแบบนี้เนาะ นำไปบอกเลขกันเจ็ดสองว่าซั่น อันนี้ก็ว่าฝันเนาะค่ะเนาะสอบก็จังตามบ่มักกะพานเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ